ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่กันตรีจะพามาชมมะไฟในสวนของพี่กันตรีนะคะ ตอนนี้มะไฟเราก็สุกแล้วนะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยววันนี้เรา จะมาเก็บมะไฟกันนะคะ เมื่อวันก่อนฝนตกลงมามะไฟแย่เลย แตก ตามๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆลองมาดู อันนี้เป็นมะไฟในสวนนะคะ โอ้ดกมากเลยนะคะ ปีนี้ แจกนะคะไม่ขายนะคะ เพื่อนๆเนาะไม่มีเวลา ก็แจกญาติพี่น้องแจกพรรคพวกกัน หวานนะคะ ชื่นใจเลยมะไฟแต่ว่า มันก็จะมีตำหนินิดนึงเพราะว่าเขาเจอฝนแล้วเขาจะแตก นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บมะไฟกันนะคะ ไม่ได้ใส่สารไม่ได้ใช้ยาอะไรสักอย่างเลยปล่อยตามธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้เลยนะคะ มะไฟในสวนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เก็บมะไฟแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยมันก็ดกอยู่ละนะคะแต่ว่า พอเจอฝนปุ๊บเขาจะเป็นอย่างนี้นะเขาจะแตกนะคะเพื่อนๆเนาะ แก่จัดละเจอฝนแล้วแตกเลย จากที่อากาศแห้งแล้งจัดมากนะคะ อากาศร้อนแล้วมาเจอฝนนะคะทำให้มะไฟของเรา แตกนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะแตกเป็นแบบนี้เลย แต่ก็ยังกินได้อยู่นะคะกินได้รสชาติอร่อยนะคะ รสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะหวานอมเปรี้ยวนะ มะไฟเรา มะไฟนี่ปีนี้ก็ ไม่ค่อยได้ดูแลใจใส่อะไรเท่าไหร่นะคะน้ำก็ไม่เคยรด นะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ แตกนะบางพวงก็แตกบางพวงก็ดี แตกหมดเลย นี่ก็ใช้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวดูเนื้อก่อน หวานเจี๊ยบเลย หวานหวาน ที่แตกนี่ก็ใช้ได้นะคะ ที่แตกนี่ก็ใช้ได้ สีนี้นะคะ อร่อย อร่อยมากเลย กินมะไฟอร่อย เนี่ยที่เสียแล้วก็ออก เสียก็เด็ดออกนะคะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้เนาะ เสียบ้าง แต่เราไม่ได้ขายนะคะ เราไม่ได้ขาย เห็นไหมคะ โอ้ เสียดายจังเลยเรามาช้ากว่าฝน ถ้าเราเก็บก่อนฝนตกเนี่ยจะสวยกว่านี้นะคะเพื่อนๆ จะสวยกว่านี้นะคะ อันนี้ก็เอาทิ้งไป มะไฟ มะไฟ เจอฝนแล้วแตกเลย เอาออก เอาทิ้ง